มามามาหมูเด้งบุกกรุงแล้วทุกคน กับงาน Bangkok Illumination Festival สองพันยี่สิบสี่ เปิดวาร์ปที่แรกก่อนเลยเราเริ่มจากคลองผดุงกรุงเกษม ไปช่วงหกโมงเย็นก็คือเริ่มเปิดไฟแล้ว จุดนี้เขาจะจัดแสดงแบบ light up ก็คือจะประดับไฟตกแต่งบริเวณพื้นที่ริมคลองสองข้างทางเลย บรรยากาศคือดีสุดๆ เดินต่อมาอีกนิดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงก็จะเจอกับเด้งซิล่าตัวใหญ่โบ้งขอยกให้เป็นจุดไฮไลท์ของงานนี้ที่ทุกคนต้องมาเช็คอิน ออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงทางออก สาม คือเจอเลย และไฮไลท์ที่รอคอยก็คือน้องพ่นไฟ ไปต่อกันที่ บี ที เอส สนามกีฬาจะเจอดีเจมามามาหมูเด้งหมูเด้ง ต่อกันที่วันสยามสกายวอล์กจะเจอมาดามเด้งสายช็อปเรียกง่ายๆ ตรงนี้คือจุดลานบัวด้านบนจะแสดงเป็น art lighting ระหว่างชมไปก็คือวิว บี ที เอส วิ่งผ่านคือจึ้งสุด ส่วนหน้าสยามเซ็นเตอร์ตรงทางเดินก็จะมีไฟประดับ และจุดสุดท้ายเราจบที่สวนเบญจสิริกับน้องหมูเด้ง in the Park คือจัดหน้าสวนเลยทุกคนมีน้องหมูเด้งที่ตัวใหญ่โบ้งทำให้สวนสนุกขึ้นไปอีกส่วนตรงนี้ก็มีจอฉายหน้าน้องหมูเด้ง เป็นอีกจุดที่ต้องมาเช็คอินเด็กๆ คือชอบกันมาก ความ fever ในปีนี้ต้องยกให้หมูเด้ง งานนี้จัด เก้า จุดแลนด์มาร์คของกรุงเทพตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มกราคมใครไปที่ไหนแล้วชอบที่ไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ